สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเดินยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจอน Channel เปิดภาพมากับสิเห็นเที่ยงไห้เที่ยงหน้าเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวจอนก็ออกมานาโคกของเฒ่าพ่อเพิ่นเนาะมาหาการหาเงียงคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็สิพามาเบิ่งพ่อเพิ่นไผ่หญ้ายามแลงเนาะไผ่หญ้าคา ไว้ มุง คอกเป็ดคอกไก่เนาะพี่น้องหรือว่าหลังคาห้องน้ำห้องน้ำเพิ่นก็ยังสภาพเดิม บรรยากาศยามแลงๆเนาะอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนา เพิ่นก็สิเป็นกองฟืนเนาะกองไฟดังไว้ให้ หมานอนฟิง พ่อเพิ่นกำลัง สิทำการไฟหญ้า นี่สิเป็นที่เพิ่นไฟไว้แล้วเนาะ อืมได้หลายเติบพี่น้องสองสี่หกแปดสิบ สิบสอง สิบสี่สิบสี่ไพ่ ถ้าไปซื้อเขาก็ แพงอยู่เนาะ เพิ่นก็เสียวมาไว้มุงห้องน้ำเนาะพี่น้อง ถ้าเสียวสังกะสีมุงก็เพิ่นบ่มีเงินซื้อ อันนี้สิเป็นหญ้าที่เพิ่นไปเกี่ยวมาตอนนั้น มาตากแห้งไว้มันก็ แห้งโคละ เพิ่นเป็นพ่อเพิ่น
ปล่อยอยู่ไม่อยู่นั่นครับ
พ่อจอนก็ยังบ่เคยไพ่จักเทื่อเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าไพ่แบบใด ไพ่หญ้าแบบโบราณโบราณเนาะ แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดมา
ไฟมุงข้อไก่
มุงข้าวไก่นะ
เออ
ตอนนั้นเจ้าไพ่ผู้เดียวบ่
เออไพ่ผู้เดียวคอยไพ่ไว้มือเลยสามไพ่
อ๋อ มื้อละสามไพ่
ตอนเช้าอันใด
เพิ่นไพ่ผู้เดียวเพิ่นไพ่ตอนเช้านะ
เออสามไพ่น่ะ
อ๋อ
แรกสามเป็นหก
ไพ่ยามเช้ายามแลงเนาะถ้า เพิ่นว่างก็เพิ่นก็น่าสิไพ่เบิดมื้ออยู่แต่นี่เพิ่นบ่ค่อยว่างพี่น้องแล่นนำงัวนำแบ้นำ เบิ่งเพิ่นไพ่เพิ่นไพ่แบบใด เจ้าเครือยังมัดเครือจะนางบ่
เครือจะนั่งเอามาแตะดงบ่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเครือ
วิธีเพิ่นไพ่หญ้า บ่ใส่ถุงมือบ่ย่านบาดมือบ่
บ่ ใส่ดอกของมือนะ
ถ้ามีหญ้าหลายเฮ็ดขายได้เงินได้เนาะ
ไล่นะ
ถ้าไปซื้อเขาไผ่เท่าใดนี่
ไล่ละ ไพ่ละเจ็ด
ไผ่ละเจ็ดพันอ๋อถ้าไปซื้อเขาก็ไผ่ไผ่หนึ่งเจ็ดพันกีบพี่น้อง
พัน เจ็ดพันกี่ตะกี้นะห้าพัน
อ๋อ
ห้าพันขึ้นหกมันหกละเจ็ด
โอ้ตอนนี้อิหยังก็แพงเนาะ
สิงโตนี่ส้นกันเนาะ
โอ้เพื่อสิได้ไผ่หนึ่งก็บ่แม่นง่ายพี่น้องบ่แม่นเรื่องง่าย ต้องใช้เวลาเนาะ
เออบิ๊กนี่เด้
ถ้ามีแม่เพิ่นมาเฮ็ดซอยก็น่าสิไหวอยู่เนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น ไปไปเรื่อยๆเนาะ
ปล่อยไพ่ไป
เอาไว้มุงคอกเป็ดคอกไก่พี่น้อง มัดหนึ่งโคตรหนึ่งนั้นได้บ่ไผ่หนึ่ง
ไพ่ปลาย
ไผ่ปลายอ๋อ
ปลายนะ มันโค่นบ่ใหญ่ มันลูกหน้าหญ้าเนี่ยมันลูกได้ลูกน้อย
อืม อยู่ให้อยู่หน้าก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
ไผ่หญ้า
ไผ่หญ้าติ ถ้ามีหญ้าลายนี่ไผ่หญ้าขายนี่ได้เงินอยู่เด้
ได้ไหม เกี่ยวอีก
นี่ก็สิเป็นคอกไก่เพิ่น หญ้าหลังคาคอกไก่ก็ เริ่มเหี่ยนเริ่มเปื่อยเบิดแล้ว อันนี้สิเป็นเฟืองเนาะเพิ่นเอามานั่น บ่ค่อยดีปานใด เจ้าเกลือและเป็ดไก่เนี่ย
เกลือแต่เว้นหัว
อ๋อ
เกลือแล้วแล้ว
เกลือแล้วล่ะ
ตอนเช้าก็บ่ได้เกลือมันหากินเองมัน
อันนี้สิเป็นคอกแบ่เพิ่นแบ่เพิ่นได้จากโตเลยเด้ แบ่เพิ่นจักโตเนาะ แบ่หกโตเนาะพี่น้องทั้งลูกทั้งแม่มัน อยู่ไร่อยู่นายามนี้ก็ เงียบสงัดเนาะพี่น้องมัน ยามแล้งเนาะ บ่คือยามฟ้ายามฝน
บักอินมาสั่งหนูเฮ็ดได้สิได้มันมันจะได้จักหกเจ็ดโตแปดโต
อยู่นายามนี้ก็มีแต่ใบตองแห้งเลยเนาะไปทางใดก็
บ่แล้วมันซื้อ
ต้นงิ้วก็กำลังออกดอกกำลังออกหมากพี่น้อง
หกโมงมา
ยังบ่ทันใหญ่ มื้อนี้ก็ออกมานอนไร่นอนนาก็สิไปหาเยื่อง แมงซอนเนาะพี่น้องสิไปหาต่อแมงซอนมื้อนี้ก็ บ่จอนก็เอาตู้มาแต่บ้านพู้นเนาะมาต่อ ต้องใส่เสียงเนาะ เปิดเสียงแมงซอนแล้วก็ ต่อให้มันมา สิเห็นเขาเฮ็ดขุดขุมเอากะละมังมาวางไว้เนาะ ก็เปิดเสียงให้มัน ลงมาบ่อนเราขุดขุมไว้บ่จอนก็ยังบ่เคยไปต่อจักเทื่อเนาะพี่น้อง ก็สิไปกับน้องเพิ่นไปกับน้องเคยเพิ่นเนาะน้องเคยเพิ่นเป็นคนพาไป มาบ้านแต่ละเทื่อก็คือบ่จอนเว้าเนาะมาหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง อยู่ห้วยยางก็หาหยังก็มันก็บ่ค่อยมีเนาะ มาหาอยู่หากินต่างมาหาถ่ายคลิปนำพี่น้อง มานอนคืนสองคืนก็กลับเมื่อคือเก่า ทางนี้ก็สิเป็นสวนผักแม่เพิ่น อ๋อผักบัวเราเก็บไปเบิดล่ะ ยังสดหน่อยเนาะเอาไว้ใส่ ป่นใส่แจ่ว อันนั้นบ่ฮู้ว่าเป็นต้นหยัง ใบใหญ่ๆบ่ฮู้ว่าเป็นใบหยังพี่น้องนะสิเป็นใบกะหล่ำเนาะเป็นดอกกะหล่ำ ผักเพิ่นก็เก็บไปเบิดล่ะ อยู่สวนลุ่มเพิ่นบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดเนาะบ่จอนก็บ่ได้ไปเบิ่งแต่เหิงเลย นอนไร่นอนนาก็เสียอย่างเดียวเนาะพี่น้องบ่มีฟืนบ่มีไฟเนาะ ต้องใช้ไฟโคมไฟสายเอาพี่น้อง โคมเบิดก็ต้องเมือสากอยู่บ้านพู้นเนาะ บ่มีไฟโซลาร์เซลล์ถ้ามีไฟโซลาร์เซลล์แบบรุ่น สากไฟได้นี่คือสิสบาย ทางนี้ก็สิเป็นสวนกล้วยแม่เพิ่น กล้วยก็มีหลายเครืออยู่เนาะพี่น้อง หมากมันยังบ่ทันตึงปานใด จังได๋ก็ได้กินสุกแล้วนี่ โอ้ท่านน่ะเป็นไก่ต่อเนาะ เพิ่นยังบ่ทันพากันไปนอนอยู่ เลี้ยงไก่ต่อก็สบายแล้วหนึ่งพี่น้องมันหากินเองมันบ่ยากเฮาเกลือมันเนาะ มันไปหากินอยู่ตามป่าตามดอน ไก่ต่อน่ะเลี้ยงลูกเป็น สวนกล้วยสวนอ้อยเพิ่น อ้อยก็บ่ค่อยงามปานใด มื้อนี้คน เต็มอยู่ไร่อยู่นาเพิ่นเนาะพี่น้อง อ้ายน้องก็เต็มอยู่ไร่อยู่นาเบิดเพิ่นพากันนอนโคกเบิดมื้อนี้ อยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะพี่น้องเพิ่นพากันมา ปั้นเตาตัดฟืนลงเตา เฮ็ดของไผของมัน คือน้องชายเพิ่นก็เฮ็ดกับเมียเพิ่นปั้นเตา คุมถ่านกับเมียเพิ่นมาหน้าก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะก็เลยตัดฟืนลงเตา พอได้มีเงินใช้ น้องเคยเพิ่นก็ปั้นอีกเตาหนึ่งเนาะเตาไผเตามัน อยู่บ้านเฮาก็หาไปแบบนี้เนาะพี่น้อง เริ่มค่ำมืดแล้วเนาะพี่น้อง ภาพก็สีมัวๆหน่อยเด้อเริ่มเป็นมิดข่าวสารแล้ว พอเพิ่นก็ยังพายหญ้าอยู่ แล้วบ่มื้อนี้
ไป
มื้อนี้แหละ
แล้วแล้วตัวนี้
แล้วบ่
อ่า ไผ่ขำเด้ม
เออ
กูมือไผ่สี่โมงไผ่แล้ว
อ๋อเพิ่นพายได้ครึ่งหนึ่งแหละพี่น้อง ให้บ่จอนไพ่ในย่านไพ่บ่เป็นอยู่ เบิ่งเพิ่นมัดเพิ่นเกี่ยวแนวใด
บิดแหละ สอดเครือกับเกี่ยวบิด
เราต้องฮบน้ำก่อนบ่นี่ให้มัน
เออตอนเช้าบ่ได้ห่มดอกน้ำหมอกถึง
อ๋อ ถ้ามันแห้งมันยังฮบน้ำเวลาเราบิดมันจังบ่ขาดบ่
ฮักเออ
อ๋อ เผื่อไผแล้วไผนี่พอดีค่ำ
อืมพอ เครื่องอะไร
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง